มาพี่น้องว่าเนี่ย มื้อนี้เฮามีเมนูแบบเลิศ กำลังคั่วพริกกระเทียมหัวหอมนะจ๊ะ อันนั้นก็กำลังนึ่งข้าว วันนี้เราจะทำเมนูนะคะ มาดู นี่ นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลานิล แล้วก็มีเห็ดฟาง นึ่งใส่ผัก ผักกะบ่หลายอย่างปานใดนะจ๊ะ กะสิตำแจ่วพร้อม วันนี้มีข้าวสวยกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ โอ้ย หิวแล้ว หิวแล้วพี่น้อง นึ่งปลานิล กำลังเตรียมหม้อพี่น้อง ไป นี่ปลานะคะ เฮาก็รองด้วยใบแมงลักนะคะ แล้วก็เอาผักใส่เหรอ เรียงผักใส่ข้างๆ มักผักหยังก็ใส่ไปโลด มื้อเช้าข้อยว่าข้อยหยิบอันหยังเกาะ หยิบไอ้อันนั้นก็ตั้งน้ำไว้แล้ว หยิบไอ้หยังก็ว่าข้าวโพดอ่อนแหม ผักก็หยิบใส่ข้างๆ มักผักหยังก็ใส่โลดพี่น้องเอ้ย นี่ผักหลายๆ ดอกกะหล่ำใส่สิ เอาต่อ หนึ่งตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวกินบ่หมด แล้วก็เห็ดนางฟ้า ใส่ลงไป นี่ บึ้มลงไปเลย
เอา เออ อันนั้นปกปลา
นี่ อันนั้นหอม
แม่น
นี่ ปลาก็บ่ได้หมักละเอียดเด้
เอา มันต้องใส่เกลือเด้
เออ
เอาไปยังอะ
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า เอาเกลือโรยก็ได้
เออ นี่
ให้มันมีรสชาติซื่อๆดอก
ให้มีรสชาติ แม่น เบาๆ
แล้วก็เขามาเขาใส่ผงชูรสบ่เด้อ
อ้าวนี่
ใส่แต่ตัวปลาซื่อ
บ่ ปกติเขาก็หมักกันละ เป็นหยัง นี่
มันจืดไง
เขาก็สิไปหวานเพราะว่าปลาสด
โอเค
โอเค เดี๋ยวไปนึ่งกัน เดี๋ยวไปเบิ่ง
พอบ่ละผัก
บ่ เอาผักพอบ่ใส่เบิดแล้วเนาะ ดอกแคก็ได้
เสียดาย อันเอาเสียไว้หยังนะเดี๋ยว อันใบหนึ่งก็เก็บไว้อยู่
เออ บึ้มสนุกยังมาจัดจานย่ามกินเอานะคะ อ่ะ ไป
เอาปลาหมดความ อ้าว
งุ่มเลย โอเค เอาพี่น้อง อันที่เฮาคั่วแล้วแล้วนะจ๊ะ เฮากะมาตำเลยบัดยอง
มันอันสิกระเด็นใส่ผงชูรสลงจักหน่อยค่ะ
เพื่อความบ่กระเด็น
เออ มาตำแล้วก่อนจะไปใส่
เฮากะตำพริกกระเทียมหัวหอมที่เฮาคั่วไว้หอมๆ ตำให้มันแหลกพี่น้อง
ให้อธิบายอยู่
เออ
จริงๆมันต้องใส่หยังก่อ เออ หยังก่อ
ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอน
บ่มีพี่น้อง แก้ขัดไปก่อน
นี่ล่ะผสม
ผสมสูตรลับความแซ่บ
ใส่ไปเลย
อุ้ย
คือ
จวกคนหนึ่ง
เออ ผสม มันจะพอใส่หลายปานใด อย่างละสองช้อนสามช้อน
ส่วนประกอบของแจ่วก็บ่ได้มีหยังหลายเด้เนาะ
แม่น
ปลาแดกคุณโน้ต สูตรเด็ดเคล็ดลับ แซ่บ
มีมะนาวไว้
ถ้ามีปลาแดกตอนก็ใส่ตอนน้ำพี่น้อง
แม่นตักตอนใส่อ่ะแซ่บ
อันขาวๆนี่ผงนัวจ้ะเพิ่มความแซ่บ
ใส่ต้นหอมผักชีก็ได้
เออบ่ได้ซื้อมาลืมมื้อเช้า
เออ อ้าวสวยๆหอมๆบางคนก็ใส่บักกอกแล้วแต่ แจ่วพวกนี้มันแล้วแต่ผู้มักเขาเอิ้น
เออ
น้ำพริกหนุ่มหรือหยังจักเขาเอิ้นแจ่วปลาแดกเขาเอิ้นแจ่วพริก
แจ่วปลาแดกอะ
ผงนัวกะอย่าสุแนมหลายเด้อตามใจชอบ มักหลายก็ใส่หลาย คันใส่ปลาแดกตอนนี้เว้ย คันน้ำมันน้อยเฮากะ อันใส่ปลาแดกอีกก็ซิมเบิ่งถ้าใส่หลายมันสิเค็มเด้อ
เออ
คันแม่นปลาแดกโตแหม
หอมเนาะ
อืม
คือสิแบบสีกตอน
เว้ยว่าแล้วว่าตัวข้าวเหนียวจ้ำ
เออ
เฮ้ยอ่ะตักให้เบิ่งเนี่ยว่าตัวเลย
แต่ โอ้ย
แต่ว่ามันน้ำมันสิน้อยเฮาก็เดี๋ยวเฮาลองซิมเบิ่งก่อน
ไปไหน
อุ้ย
เลิศบ่
มันต้องบีบมะนาวใส่อีกจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปให้มันมีน้ำๆไปจักหน่อยอันนี้มันแห้งไป
อ่าโอเคเดี๋ยวปรุงแล้วกะเดี๋ยวสิมาเบิ่งนะคะ
ใส่ปลาแดกอีก อืมแต่ว่านัวแล้ว
นัวแล้วเนาะ
แซ่บแล้ว
ปลาแดกก็ออกไปแบบมีความหวานแล้ว
แม่นมันบ่ได้เค็มโดดนะพี่น้อง
เออ
อืม ให้มันมีโอตัวหน่อยเดี๋ยวสิเอาบักนาวมาบีบใส่อีกนาวหน่วยหนึงบ่พอ
โอเคจ้ะ
โอเค
รายการพี่น้อง
สิตักขึ้นให้เบิ่งตำบ่แหลก
เออ
เนี่ย
นี่ร้านจังได๋คน บ่ได้คุย
เนี่ย ถ้าเป็นปลาแดกตอนแหมเอออีบ่ ผู้ลางคนอันก็เจ็บนิ้วแล้วหนึ่ง เราอ่ะซิมรสชาติเบิ่งแล้วก็บอกว่ามันรสชาติใด
เรียบร้อย เผ็ดนัว หอมบักนาว สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาสุกจานนี่ก็เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวตุ๋ยด้วยนะข้าวเหนียวห่อนๆไปมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้โหเนื้อปลาแบบขาวจั๊วะ ร้อนๆเลยจ้า แจ่วก็เรียบร้อยน้ำหนึ่งมันกระเด็นออกมาพี่น้อง แจ่วกับอ้วนตัวดีที่อย่างพี่น้องไปกินข้าวกันจ้าแล้วพาไปเบิ่งแก้มเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างหน้า กินปั้นน้ำแข็งพึ่งแล้ว ทำอะไรคะ <laughs> เรียกลูกชิ้นพี่น้องวันนี้ทำขนมหวานเป็น สาคูถั่วดำจ้าถ้วยละ7 บาทขายไปแล้วถ้วยนึง เลี้ยงลูกชิ้นพี่น้องมื้อเช้าเลี้ยงแล้วมัน <laughs> คนซื้อมันก็ล่มละเนระนาดไป กำลังเลี้ยง อันนี้คือเอาไปขายส่งเช้าส่งเที่ยงมาเบิ่งส่วงแรงมาเบิ่งสต็อกส่วงแรงพี่น้องเอ้ย เนี่ยมักยี่ห้อใด พี่น้องใส่กงใส่กรอกไม่เบิด
โอ้บอกเหลือ
เดี๋ยวมักยี่ห้อใดหมู่บ้านเที่ยงกันตาเหลือกนั่นนี่ ไม่ได้ว่าขายดีนะคะเอามาน้อยค่ะ
เอามาเลย เอาไปบอกปวดเดี๋ยวสิอาทิตย์ ไม่แรก
ยังมือแรงเนาะมือแรง
เดี๋ยวสิอาทิตย์ไปเบิ่งมาเป็นจะได เอานี่
คนก็เริ่มขึ้นมาแล้ว
เลิศ
เลิศบ่
เลิศ
กำลังเลี้ยง
เอาใส่
ปั้นน้ำแข็งมาแต่แล้ว เอาไว้กินกับขนมหวานเครื่องตัก นะจ๊ะ เครื่องถ้วยกระแตกเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย
พ่อนเงินให้พี่ใหม่เราไปนี่
ทอดแล้วกะทิ
เดี๋ยวสีว่าที่จะสิมาซื้อไว้อยู่
จ้าสิซื้อตั้งแต่ต้นปีจนสิสิ้นปีแล้วบ่ได้ซื้อเด้อ
แต่ต้องไปได้สิไม่ได้ซื้อ
เออ
เอาอะไรอีกไหม
อ่ะไม่เอาแล้วไปกินข้าวเนาะโอเคพุ่นข้าวกับหุงผู้นึงกินข้าวเจ้าผู้นึงกินข้าวเหนียวให้มา หุงไว้เรียบร้อย นะคะเอ้า <laughs> มันยกกระติกอยู่สิไปใส่ ไปเรียบร้อยพี่น้องอุ้ยปลาขาวๆจั่วๆมากินข้าวจ้านี่ ข้าวเหนียว นะฮะ ข้าวเจ้า <laughs> มีแบบเบาๆนะครับพี่น้องคืออยากนะมากินน้ำกันจ้า กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้ามา
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวโซ่เขาด้วย
ขอโทษ
<laughs> มากินน้ำกันจ้าบ้านนี้ เขาเย็นแล้ว
ใส่มือเด้อ
ใส่มือแล้วพี่น้องขออนุญาตใส่มือ
โอ้เป็นเมนูที่แบบ
นะคะ
ข้าสิเอิญว่าข้างกันแล้วสีเขา
เออ มาจำแจวเรื่องอันดับแรก พี่น้อง
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ เอาบ่
ไอ้เฟื่องโอ้ ให้นางฝากนัว
เฮ็ดไปนั่งค่ะ เอา
ผักกะหวาน เนื้อปลา
อุ้ยเนื้อป้าแม่ใส่มือเด้อเอา
จัดการเลยเหรอ
อุ้ย
น้ำเจ้าของ
เหรอ
หวาน เขาอยากคุยเจียว
ได้ปะ เจียวแบบ ไอ้ตักมาใหม่จังบ่ต้องยื้อ
กระเทียมแบบเลิศ
พี่ตัวบางไงเลยเด้อ
เจียว จากมือเบิด
มือสองมือกับเบิดก็เอาไว้คนกินกับเขาว
โอ้ยข้าวเหนียวติดมืออีกละมันอันนั้น
นี่ไง
มันเนี่ย
เอาเลยป้าทำบางไงเลย
เห็ดหวานแห้ง เห็ดนางฟ้าไปหน่อย
อืม
ไปไหน รส
ไม่หรอก
ขาดแต่ปลาแดกตอนไปหน่อยเว้ย
มากินข้าว เดี๋ยว บักพริกอันเว้าสู่เพิ่นฟังเบิ่ง
อยู่นี่จะมีคนสวนพี่น้อง แกบอก
ยิ่งไหนบอก
อย่างกันหรอ
เกี่ยงกันเว้าเนาะ
อ๋อ คนสวนเพิ่นมาซื้อไส้กรอกนำ บาดนี้มื้อนั้นพริกเพิ่นเบิด
อืม
เออว่าแม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาพริกเพราะว่า เพิ่นมีอยู่แล้วเนาะเพิ่นปลูกพริกเพิ่นว่าเนาะ
เออ
อันนี้ก็เลยว่า เอามาขายให้หน่อย
เพิ่นเอาไปปลูกหลายอย่างเพิ่นคุยนำอยู่เด้ เพิ่นขี่คุยอยู่จักหน่อยเด้
เออ ต่างชาติพี่น้อง
เอาบอกตัว
ดอกแค่หิวกินก่อนแป๊บนึง
เออ
หวาน
แจ่วแม่แบบนัวแฮง
ขออนุญาต ดิ่งก่อนพี่น้อง ดิ่งไป บาดที่นี่ ก็เลยว่า มันก็ว่าเพิ่นปลูกหยังก่อผักบุ้งเอ้ย
หอมผักชี
ต้นหอมผักชีเอ้ยแบบว่าเป็นคนสวนอยู่โรงงานนี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่า เก็บมาขายให้หน่อย จะเอามา ให้พนักงานกินกับไส้กรอก ว่าซั่น กะ มีไปหลายมื้อเนาะ จนมื้อวาน เนี่ย เก็บมาให้ บ่เอาเงินพร้อม เพิ่นว่าว่าง
ประมาณถ้วยหน่อยนึงอย่างเดียว
เออ เก็บมาปุ๊บมาว่างไว้เพิ่นก็จักว่าอีหยังแล้วเพิ่นก็สิฟ้าวย่างไปเลยอันเอิ้นนำกับว่าท่าน ก็เลยว่าถ้ามันว่าเพิ่นมาซื้อไส้กรอกรอบหน้าสิบ่คิดเงินเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นกินฟรีไปเลย
บ่เผ็ดปานใด
พริกเขียวพริกอ่อน
เผ็ดพอดี
ผักกะหวาน ดอกกระหล่ำ
สิว่าบ่เวอร์บ่ถ้าไปกินข้าว ดีแล้ว
นี่คือการกินข้าว
แบบถ้าจะกินของเมนูที่เจ้าของเฮ็ด ในรอบ3 เดือน
พูดตอนเด็กมีเวลาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เดี๋ยว อาจจะมีเมนูต่อๆไป ขนมจอกขนมจีนก็ว่าไป อุ้ยปลาหวานแห้งเนาะ บ่เค็มพอ
เผ็ดกะหวาน
เออขนาดบ่ได้หมักก็ดีพี่น้อง
เอาเพิ่นเห็นเจียวบ่มันบ่มีถ้วยใส
บ่ได้เอาถ้วยมาจ้า
เจียวแบบ สะดวก เยี่ยมอยู่แบบนึง
เห็ดกับหวานหวาน แล้วจังฝาก ปลานิลนี่เฮ็ดอิหยังกะแซ่บเดี๋ยวอยู่ต้นนึงเสียไว้ต้มยำดอก
มื้ออื่นเมนูต้มยำปลานิลเด้อบ่ต้องสืบ
อืม อืม
มื้อนี้มันเครื่องบ่ครบเนาะ
อืม
เขาบ่ได้คืออยากต้มเนาะ
แม่น
ปลา
คุยกันว่า จะกินหนึ่งปลาหรือหนึ่งไก่ ความคิดตรงกันว่า
หนึ่งปลาชนะ
หนึ่งปลาชนะ
ถ้ากินอยู่นี่มันก็มีแต่หมูแต่ไก่พี่น้อง
อืม
ไปก็เลย โอ๊ยอยากกินแบบ
แปลกแนวแน่เนาะ
บ้านนี้ละเด้อจะบ่ต้องสืบบัดนี้ <laughs> น้ำหนักสิขึ้นแล้วบัดเนี้ย
อืม
อืม อืม
เขาก็ติดมือดีดีจังมา
ผักแบบหวานหวาน
หวานอืม กินสดกระแซบกะหล่ำก็ได้ อ๋อ
เฮ็ด
ข้าวเหนียวกัน จากเมืองยโส จะโดนและล่ะบุบจะคือ
ต้นนี่จวบปีกลับมาขึ้นแล้วต้นเขา
อืม
เพื่อนยัง
จนเขาไม่ขึ้นเล่าอีกเทื่อนึงล่ะ อันนี้ก็เขาไม่เด้เขาไม่ของปีที่แล้ว
บ่ว่ามันเขาอะไรนะ
เออ
เป็นเขาเก่าแล้ว อืมอืม
อืม เฮ้ยเนี่ย แบบเลย เฮ็ดกะหวาน
เติมน้ำมัน
หอม
หอม
ไอ้ตัวหอมหอมเจ้าเชื่อบ่ หนึ่งอยู่ข้างหลังเด้แต่ว่ากินออกมาข้างหน้าแบบ เฮ็ดเวียกไปนำนี่ฮ้อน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 อยู่คิดอยาก มันหิว
คืออยากมันอยู่
อืม นะ
ที่เขาเสาต้นเนี่ย
9:40
2:40
นี่ของแสบมัน
เราจะบอกเขาอิ่ม เอาอีกเหรอ แล้วก็เบรก
อืม เปิดเตาไว้ก่อน แป๊บนึง
เนื้อปลาหวานหวาน
เลิศ
แจ่วต้องโอตัวโอตัวพี่น้องงงๆ ขั่วบักพริกให้หอมกับ ต้นหอม เนี่ย
หวาน
จ้า เอามาเอาแคบหมูแล้วเนี่ย มาพี่แอมกินข้าว กำลังอัดคลิปพอดีเลย
ใส่ตรงนี้มันพี่ กินเลยใช่ไหมมากินข้าว
นึ่งปลานึ่งปลากับผัก
Healthy healthy เออน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เป็นยัง
กินกับหนึ่งปลา
โอ้
ดูนะไม่ต้องกินกับ ปลาอย่าง แอบ โอ้ยชื่นใจ บ่เด่นเขาได้เด่นปลา
เออ เขาตักมา2 นาที
เออ
ยังคือเก่า ผักแบบหวานขอเรามากินผักพี่น้องไปเลย
หวานดีเฮ็ดกับหวาน ปลาหนึ่งใจก็กับผักอย่างกระไดได้เบ้าง ได้เบ้าง
สิบีแล้วไป
อีก10 นาที เล่มก็จะค่ำพี่น้องจะสิไปแล้วเพราะว่าสิเบรกแล้ว
นี่แหละนี่มีเวลาสำนีพี่น้องสำนีกับไม่แห้งแล้ว
อย่าว่าเอี่ยมข่อยเปื่อนเด้อเอี่ยมนี่คือเอี่ยมใจเฮ็ดงานพี่น้องจะถือว่าสกปรก
เออเออ
อันเอาเอี่ยมมาคือเอี่ยม เอามือหยิบไว้ก่อนได้ไหมเออ อันนี้คือเอี่ยมใส่ขายของพี่น้องมันคือเขาเราเอี่ยมกันนะจ๊ะ อันนี้เอี่ยมใส่เฮ็ดงานอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอา พอกันคลิปหน้าเนาะ
แล้วเรามาจากปะ
อำลาพาจากเพราะว่าสิเป็นล้างมือล้างหยังอะไรกัน
เตรียมขายแบบ
เออเตรียมขายเบรก10 นาทีแล้วกันสิมาเล่นต่อ <laughs> สิกินปลาต่อพี่น้องเอา
หวานหวาน
เออหวานอีหลี ข่อยล่างเนี่ยบอเอาแป้งล่างแบบ บ่มีเหมือกเลย ดิ่งก็ดีครับ
โอ้ยมาดิ่งนะ ถ้าจะได้กิน
เออ โดนๆกินเถอะ คืออยาก กินกับปลาแห่งตัดกันดี สุดยอด
ปลา
น้ำโคกกับของเจ้าของขายนี่แหละน้ำโคกขวดแก้วแซ่บ
น้ำโคก็อร่อยแบบนี้นี่เอง
เออ
ไป
อ่ะพอกันคลิปหน้ารักช้างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ love you love you อย่าลืมกด subscribe เป็นพยาบาลพี่กอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
อุ้ยมันเป็นนางงาม
เออ